ยานเฮ้ยอยู่ไหนกันเนี่ย
ตอนนี้ไข่มุกเล่น กับน้องหงค่ะ แสดงละครกันค่ะ น้องอุ๋งบาดเจ็บค่ะ
เฮ้ยเราต้องมารีบหาหนู
เอาพี่มุกโทรศัพท์ค่ะ โทรศัพท์เรียกคุณหมอค่ะ ไปโทรศัพท์แล้ว เรียกคุณหมอค่ะ น้องบาดเจ็บค่ะ โอ้ยโอ้ยรีบมาก รีบมากเร็วเร็วเร็วโทร เอาทำไมไม่พูดล่ะโทรแล้วนะ
แล้วพี่ใจขันพี่กระต่ายเลย แล้วไปผีก็อยู่ข้างหลังไงหน้าอุ้ม มันหนักไหม
แสดงละครกันค่ะ
วันนี้เราก็ลองตายเหมือนผี อะไรเนี่ย
โอ้ยน้องบาดเจ็บเมื่อไหร่จะมาช่วยน้องนี่
นั่นอะไรอ่ะแผลแล้วก็หายละ แล้วตอนนี้แผลแล้วก็หายแล้ว นั่นอะไรเนี่ย ข้ากลัว เจ้าเป็นใคร ข้าเป็นผีกระสือ